กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องล่าสุดจากทางพี่หนุ่มโรงงานผลิตแคบหมู เพจเพิ่นได้ลงโพสต์ไว้แบบนี้พี่น้อง ทำเอาทาง FC ฮือฮาแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้กันทันทีพี่น้อง จากที่ทางพี่หนุ่มได้โพสต์ไว้นั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าแอบถามบอสเมื่อวานว่าบอสเจ้าสิแต่งงานใหม่ง่ายบ่ล่ะ อีกนานแค่ไหน ด้วยความอยากรู้ ข่อยเลยถามเพื่อพี่ๆ นี่ละ ว่าซั่นว่าพี่น้อง คำตอบก็คือ ยังบ่คิดและยังบ่เจอคนที่ใช่ แบบเต็มใจที่ชอบ และขอใช้เวลาเป็นชายโสด และวัยรุ่นก่อน ประมาณนี้พี่น้อง ที่ทางเพจเพิ่นได้โพสต์ ทางพี่หนุ่มแคบหมูได้โพสต์นั้นเนาะพี่น้องเนาะ กะทำเอาทางคอมเมนต์ของทาง FC เข้ามาเว้าถึงเรื่องนี้ทันที บอกว่าเห็นด้วยกับทางผู้ใหญ่บ้านที่ขอใช้ชีวิตโสดก่อน สร้างเนื้อสร้างตัวไปก่อน ถูกต้องแล้ว ประมาณนี้พี่น้อง บางท่านก็บอกว่า 30 35 นาริตะโตเป็นสาว ก็จะตอบว่าไม่เอา ไปไสมาไสกับลูกก็คือมีความสุขแล้ว แกก็สิตอบแบบนี้ละ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดี อย่าเอาไผมาเป็นปัญหากับชีวิตรักเลย แคร์แค่ลูกเท่านั้น อย่าให้ใจคนอื่นที่เพิ่งรู้จักกัน มันจะก่อปัญหาภายหลัง กาลเวลาสิพิสูจน์คนให้เห็น FC เพิ่นกะแนะนำไว้แบบนี้พี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ว่า อย่าเพิ่งให้บอสเพิ่นฟ้าวเอาเด้อ ตอนนี้กำลังเป็นตาฮักอยู่ อายุน้อยร้อยล้าน ฟ้าวสร้าง ฟ้าวหาโอกาสทำมาหากิน สร้างโต แบบนี้มันถูกต้องแล้ว ว่าซั่นว่า FC เพิ่นก็เห็นด้วยในส่วนของที่ทางบอสบิ๊กก็ยังบ่ทันละคิดสิมีไผประมาณนี้พี่น้อง บางท่านก็บอกว่าให้ได้เงินจักหมื่นล้านก่อนเด้อ จั่งเอาเมีย ว่าซั่นว่า จั่งใดจั่งใดกะยังอีกหลายปีอยู่กว่าบอสสิเฒ่า ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์เพิ่นก็ว่า บอสบิ๊กคิดถูกแล้ว ครอบครัวก็เคยมีมาแล้ว ตอนนี้ให้ใช้ชีวิตให้เต็มที่ก่อน ให้มีความสุขกับชีวิตโสดไปก่อน ตอนนี้เพิ่งอายุ 25 ยังมีเวลาให้เลือกอีกเยอะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลายคนเพิ่นกะอยากให้บอสบิ๊กนี่ใช้ชีวิตโสดไปซะก่อน แต่ว่าบางท่านเพิ่นก็บอกว่า ถ้าได้คือน้องเบส คำสิงห์ ก็ดีคือกัน เพราะว่าต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างทำมาหากิน ซอยกันกิจการจะได้รุ่งเรือง เพราะเซียมซีเสี่ยงรัก เป็นคู่กันแล้ว ว่าซั่นว่าพี่น้อง FC ท่านนี้เพิ่นกะได้คอมเมนต์ไว้แบบนี้ บางคนก็บอกว่า 30 ปีพอดี ถ้าอีกจักหน่อยว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถึงแม้บอสบิ๊กจะมีใครเข้ามา หรือตกลงปลงใจกับไผ FC ก็พร้อมที่สิสนับสนุนคือเก่า ถ้าวันนั้นมาถึงบอสบิ๊กเขาจะแต่งงานจริงๆ ยังไงก็จะอยู่ข้างบอสตลอดไปว่าซั่นว่าพี่น้อง ป๊าด FC หลายคนหลายคอมเมนต์เพิ่นกะได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่ทางบอสบิ๊กจะแต่งงานใหม่หรือไม่ หรือว่าอีกนานแค่ไหนที่บอสจะแต่งงานใหม่ประมาณนี้พี่น้อง คำตอบของทางบอสบิ๊กก็ประมาณว่ายังบ่ทันได้เจอคนที่ใช่ ขอใช้ชีวิตวัยรุ่นไปก่อนประมาณนี้พี่น้อง จากที่ทางพี่หนุ่มได้โพสต์ไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ตอบในส่วนของพี่หนุ่มว่าสิแต่งง่ายบ่แต่งงานนี่ หรือว่าอีกนานเท่าใดประมาณนี้ แล้วเพิ่นก็เลยตอบว่ายังบ่คิด แล้วก็ยังบ่เจอคนที่ใช่แบบเต็มใจ ตอนนี้ขอใช้ชีวิตเป็นชายโสดแล้วก็วัยรุ่นไปก่อนประมาณนี้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นกันยังไงเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้ทางบอสบิ๊กแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่ หรืออยากให้ใช้ชีวิตโสดวัยรุ่นไปก่อน พี่น้องกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า